งั้นก็เอานี่ไปเลย ไม่แน่ เอ้า สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Mobile นะครับ ตามที่สัญญากันไว้ครับ เอ้ย เราจะเรียกว่าบิลไม่ได้ เขาบอกว่าขอเวลาเพื่อที่ทำให้ตัวหุ่นนั้นมันแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการเสียเวลามาไปดูเลยดีกว่า Astray Red Frame Flight Unit โมเดลของหุ่นมันก็จะดูสวยกว่าปกติ เพราะว่าเขาใช้โมเดลของตัว Metal Build เอามาเป็นโมเดลในเกมนี้ และหลังจากที่ผมไปลองแตะมาอย่างที่ผมคิดวิธีการเล่นคล้ายๆกับของใน Extreme Versus แต่แค่อาจจะมีบางอย่างที่ดูดีขึ้นมาหน่อยให้มันสมกับเป็นหุ่น Limited นะครับงั้นเราไปดูกัน
剣を収めるつもりはないのですよね。
มาครับเราก็มาดูอาวุธ อย่างแรกก็เป็น beam rifle ปกติ ผมอยากให้จับตาดูท่าฟันดีๆ ยิ่งถ้าใครที่เพิ่งดูคลิป Astray Red Frame ใน MB On มาแล้วเนี่ย จับตาดูให้ดีๆเลยนะครับ ท่าแรก ฟันธรรมดา ฟันข้าง แล้วก็ได้ฟัน ส่วนใหญ่มันจะมีสิ่งที่เหมือนก็คือฟันข้างกับฟันธรรมดานั่นแหละ งั้นทีนี้มาดู skill แต่ skill กัน ถ้าหากเรากด skill หนึ่งธรรมดาจะเป็นการเลี้ยวตัวเข้าไปฟันเหมือนกับพวกฟูเซเบอร์ ซึ่งด้วยความสามารถขั้น4ของมันทำให้ ทะลุโล่นั่นเองครับ กดอีกรอบหนึ่งได้ด้วยเพื่อเข้า combo ส่วนถ้าเป็นด้านหลังก็ กาเบลาสเตโทก็เป็นปลาดาบกาเบล่านั่นแหละ ส่วน skill 2ครับ เป็นท่าพุ่ง โดยจะเป็นเอาโล่กันข้างหน้าก่อนที่จะเข้าไปชนศัตรู แล้วก็ skill 2ด้านหลังครับ ด้วยความที่เขาอยากจะให้มันแตกต่างกับ Red Frame ใน MB On อะไรพวกนี้ก็เลยทำร่าง Power Red มาให้ เราสามารถกดใส่ทุกครั้งที่หลอดแดงตรงกลางเต็มนะครับ สามารถกด skill 2ด้านหลังได้เลย เพื่อเข้าสู่ร่าง Power Red โดยหลังจากที่เข้าร่างนี้นั้นจะนับถอยหลังหลอดแดงตรงกลางนะครับ ไปเรื่อยๆจนหมด หรือคือเราจะใช้ร่างนี้ได้ในเวลาจำกัด ก่อนที่จะเข้าสู่ร่าง Red Frame Flight Unit เหมือนเดิม โดยที่หลอดแดงตรงกลางก็สามารถเพิ่มด้วยการทำ damage เดี๋ยวเราจะรีวิวร่าง Power Red แบบไวๆหน่อยนะครับ อย่างแรก อาวุธยิงก็จะเป็นถั่วแทนจากตรงหัว ถ้าฟันฟันธรรมดา ฟันข้าง แล้วก็ได้ฟัน ทีนี้ก็มาดู skill แต่ละ skill กัน skill แรกธรรมดา นี่ก็จะเป็นท่าต่อยเรียกว่าพลังหมัดอัคคีแล้วกัน แล้วเราก็สามารถกดฟันต่อได้เพื่อเข้า combo ส่วนถ้าเป็น skill หนึ่งด้านหลัง ก็จะเป็นปากาเบลาสเตโทเหมือนเดิม แล้วก็ skill 2นะครับ นี่ก็จะเป็นท่าโดดทุบพื้นเพื่อให้เกิด Impact ขึ้นมาส่วนถ้าเป็นด้านหลังก็ เราจะกลับเข้าสู่ร่าง Flight Unit ได้โดยที่ไม่ต้องรอให้หลอดตรงกลางหมดนะครับซึ่งการกด skill 2ด้านหลังก็จะทำให้หลอดแดงตรงกลางค้างเอาไว้ตรงนั้นด้วยเพื่อที่เราสามารถเก็บ stack ไว้รอแปลงร่างครั้งต่อไปได้สมมติเอ้ยผมกดผิดหรือไม่ก็เปลี่ยนใจไม่บวกละงั้นก็กด skill 2ด้านหลัง หลอดแดงตรงกลางก็จะเก็บต่อไปสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าในระหว่างที่ผมกดโจมตีอะไรก็แล้วแต่ของตัวหุ่นมันจะทำให้เรานั้นสามารถอยู่คงร่าง Power Red ได้เรื่อยๆโดยการทำ damage อย่างต่อเนื่องถ้าหากเราขาดการทำ damage หลอดแดงตรงกลางก็จะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองส่วนเรื่อง combo ก็หลักๆมีกดยิงแล้วก็ตามด้วย skill 1ก็เป็นการกดยิงแล้วก็ตามด้วยตวัดดาบไปซ้ายขวานะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือฟันแล้วก็ตามด้วย skill 2นี่ถ้าเอาหัวบาคูที่ประมูลมาแสนแพงนะครับมาปั่นส่วนอีก combo ร่างหนึ่งก็ร่าง Power Red อย่างแรกฟันแล้วก็ตามด้วย skill 1ก็จะเป็นการยกโตขึ้นมาแล้วก็ต่อยไปไกลส่วนอีกท่าหนึ่งคือกด ฟันแล้วก็ตามด้วย skill 2นี่ก็จะเป็นการจับแล้วก็ทุ่มพสุธาต้องฟันให้โดนเฉพาะฮิตแรกเท่านั้นหรือไม่ก็กดฟันข้างปกตินะครับส่วนเรื่องท่าไม้ตายครับจะมี2แบบนะครับก็คือกด
はないのですもの
แบบธรรมดา ก็จะเป็นการควักกาเบล่า150ฟาดแนวตั้งส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ
少しでも有利な状況を。
กด แบบด้านหลัง ก็จะเป็นการควักกาเบล่า150มาฟาดแบบด้านข้างจริงๆมันมีไม้ตายอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าจะได้ก็ต่อเมื่อเรากดตัวหุ่นถึงขั้น5มันมี ulti ที่เป็น beam ด้วยซึ่งก็เป็นนวัตกรรมใหม่จาก Metal Build อ๋อแล้วก็ไม้ตายทั้งหมดที่ผมว่ามานั้นจะทำให้เรานั้นได้ร่าง Power Red มาใช้ฟรีๆด้วยก็เป็นท่าที่เอาไว้เหมาะกับการ YOLO ในเกมนี้อย่างยิ่งผมชอบ Red Frame ในเกมตรงที่ถ้าเป็นในเกมหลักการที่เราได้ร่าง Power Red นั้นมันเป็นเพียงแค่กิมมิคเสริมระหว่างตอนกด burst เท่านั้นแต่ว่าในเกมเนี้ยมันทำให้แตกต่างที่ Power Red เป็นการเปลี่ยนโหมดวิธีการเล่นไปอีกแบบหนึ่ง พอเราเปลี่ยนร่างก็จะเปลี่ยนท่าต่อยท่าอะไรบางอย่างของตัวหุ่นทำให้ดูเหมือนกับว่าเป็นร่างคนละร่างจริงๆก็เลยทำให้ในเกมพี่จีนนี้มีลูกเล่นในร่าง Power Red ที่ดีกว่านั่นเองครับ ไปงั้น ได้เวลาไปเจอกับบอทต่อเฮ้ยอาจจะเจอคนก็ได้สำหรับทีมที่เราจะไปเล่นครับเป็นทีมจากคราวที่แล้วแหละแต่แค่สลับตัวจากตัวสุดท้ายมาเป็นตัวแรกเฉยๆไหนๆก็คำเอาไว้แล้วนะว่าจะทำก็เอาทีมเดิมไปเลยแล้วกัน รอบนี้ทำบ่อยขึ้นเป็นไงเราจะไม่ทอดทิ้งเกมจีนและเราจะอยู่กับมันไปอีกนานๆจนกว่าจะยอม port หรือไม่ประกาศภาคใหม่ที่เราเล่นได้นั่นแหละครับฟังดูอาจจะเป็นคำพูดที่ดูสิ้นหวังแต่มันเป็นเรื่องจริงครับตราบใดที่มันยังไม่มีภาคอะไรใหม่ๆให้เราเล่นของฝั่งเกมหลักเราก็ได้ติดพันอยู่กับเกมนี้อยู่ไปนานๆ
超一流のジャンク屋に
เพราะฉะนั้นเรามาโชว์ ลวดลายลีลาของ
どうやら最後まで
โลก่อนเลย
剣を収める。
ก็ตัว Red Frame ถ้าถามมีคนเคยถามนะว่าวิธีการเล่นเหมือนใน MBO ไหมถ้าเอาตามความเหมือนในเกมอะเหมือนนะ อย่างนี้ไงแต่ว่าดีกว่าตรงที่ว่ามันมีท่าเข้าอะไรงี้ดีกว่า สองอย่างเลยไม่ว่าจะทั้งเอาโล่กันข้างหน้า หรือไม่ก็ตวัดดาบซ้ายขวาแล้วก็สกาเวล่าสเตโทไม่ทันตายซะก่อน ตีที่เกมนี้กาเวล่าสเตโทไม่ต้องรอชาร์จนะครับ ปาทิ้งอย่างนี้ไปได้เลย เดี๋ยวรอก่อน ผมต้องรอซื้อให้เกแฮมมันกดไอ ulti มาก่อน อ่ะเอางี้ก็ได้ เอ้ยเฮ้ยกัดกดกันไม่ติด อ๋อลืมไป ผมกดตั้งปุ่มไว้ใหม่นี่ว่ะ อ่ะให้มาไล่ใจไปก่อน เอ้ยเอ้ยยัง แปะ อีกรอบนึง มา ไป เรียบร้อย เดี๋ยวเราเล่นร่าง Power Red บ้างดีกว่าผมบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าร่าง Power Red เนี่ยเราฟันได้รัวๆเราแทบจะอยู่ได้ยาวๆเลยครับ มา พอนนั้นพิสูจน์ มาเลยไอ้ส่วนกวนอุ้ย
見せてやるぜ。
นี่นะไอ้บอลนี่ใส่เสียเจอพลังของกาเมล่า150เข้าไป โดดทุ่มโคตรแรงได้อย่างถ้าเป็นเกมหลักนี่ Power Red นี่มันเป็นแค่ skin ตอนกด burst อะไม่ใช่แบบว่าเพิ่มอะไรใหม่อ๋อมีเพิ่มอย่างเดียวคือกาเมล่าใหญ่ขึ้น แค่นั้นเอง อุ้ยอุ้ยเกือบดีนะไม่เข้าไป โอ้โอ้ รอก่อน ตะวันดับ นี่เนี่ย เจอพลังดาบญี่ปุ่นของโลเข้าไป โลนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีความคลั่งไคล้ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นเหมือนกันนะ เจอประหลัดตะวันดาบ หัวบาคูเข้าไป โอ้จุ๊บโอ้ยัง ชนเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะทำการล่อซื้อคนต่อ ทุ่มมา แล้วก็รอแม่งเบิร์นใกล้หมด แล้วก็เข้าไปต่อ นี่เอาถั่วไป โอเคหมดแล้วใช่ไหม ทุ่มเอาไกลไป ไม่นะเจอพลังหมัดอัคคี ไม่บอกนะว่าเอส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทุ่ม โอ้โหไกลไปอีกแล้วนี่แน่เจอพลังกาเบล่าสเตโทเข้าไป ล่างหมดพอดี สุดท้ายใครอ๋อลืมไปเกรแฮมนี่ว่ะ ชุบชุบชุบ อุ้ย งั้นปิดท้ายด้วยดาบมากเลยไม่ตายเสียดาย ไม่เป็นไรเราปิดท้ายด้วยสิ่งนี้ ทุ่มพระสุธาเอา ไม่เป็นไรเจอพลังอัคคีเลยเฟลฟิงเกอร์ มัน ตอนแรกก็นึกว่าเกมนี้มันเอาเข้ามาเพราะว่าเกมมันไม่มี Red Flame ร่างนี้ไงปกติเกมมันจะมีแต่ Red Flame ไข่
まあ、見事な戦いぶりでしたわね。
เหมือนเวอร์ชันเนี้ยมันคือเวอร์ชันที่เขาเอามาเพื่อดูว่าทำได้แตกต่างกันขนาดไหน โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอคนหรือเจอบอทต่อ ทีมเดิมเหมือนเดิมไม่ต้องรอ สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรคุยเยอะนะเพราะว่าช่วงที่ผมอัดคลิปนี้คือถี่มากๆงั้นสำหรับวันนี้ก็เอาง่ายๆแล้วกันว่าตอนนี้ผมมีแผนที่จะทำหุ่นอยู่2ตัวซึ่งหุ่นตัวนี้มันคือหุ่นที่แจกฟรีอีกตัวหนึ่งในอีเวนท์ที่ผ่านมานอกจากไอ้ไซฟิดอมฟูเบิร์ดผมว่าหลายๆคนที่เล่นประจำน่าจะรู้อยู่แล้วว่าตัวอะไร รอบนี้แปลกว่ะ สงสัยผมมาดึกไปคราวที่แล้วเจอรัวๆ ไม่เป็นไรคิดซะว่าเป็นการพักผ่อนหลังจากที่เราเจอของแข็งมา
超一流のジャンク屋に不可能はねえ。
攻め込まれる前にね、
เจอพลังวิธีดาวแห่งจังกิวแน่
少しでも有利な情報を。
เดี๋ยวเอาตัวอะไรดีเอา Gundam X แล้วกัน โอ้ยกดผิด ชนโอ้ กลับไปลาสไตโทเอาไปโดน เฮ้ย ได้นี่ถ้าเป็นท่านี้กันไม่ได้แน่นอน เฮ้ยใครมันยิงอ๋อยูนิคอร์นตกใจ โอเคเรียบร้อย กลับไปลาสเตโทอ๋อไม่ใช่นี่ยิงไม่ได้ปลาเอาล่างโฮเลส อะไรจะมาเล่นแผงฤทธิ์เหรออ้าวเรียบร้อยโดนยานเข้าไป กับตันยาน เฮ้ยมันต่อยหลบไม่เป็นไรเอาต่อ อุ้ยเอายูนิคอร์นยิงหลังกรู ทุ่มแม่งอุ้ย แย่แล้วว่ะ เรียบร้อย เอาไว้ต่อดี ตอนแรกมันนึกว่าจะชิว ทำไมยูนิคอร์นมันเล็งหลังกูตลอดเลยไหมเนี่ย อันนี้คือยูนิคอร์นที่ผมไม่ได้ขับนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นคนที่ชอบยิงหลังในอีกเกมหนึ่งมาเล่นแทน เดี๋ยวรอก่อนกลับมาสเตโท โอ้ยอย่า stun กู โอ้โหยิงหลังกูอีกด้วยขนาดกูล้มไปแล้วไม่เป็นไร ปาดดาบเอาไปโดนไกลไป แปะแปะ ทุ่มเขาให้ เร็วเร็วเร็วขึ้นมาเร็วเดี๋ยวเสียเกรดฟรีเนี่ย พลังอัคคี Red Flame Finger เรียบร้อย เฮ้ยอะไรอ๋อสปีเคียว แหมสปีเคียวเล่นท่ายากอย่างนี้เดี๋ยวต้องโดนเข้าไปหา ทุ่มแม่งเอาไกลไป ลุกขึ้นมาเร็วลุกขึ้นมาเร็ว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  พลังอัคคี Red Flame Finger เอ้ยอุ้ยไม่ตาย เอาไงดีไปท่านี้ไปท่านี้พลังอัคคี Red Flame Finger <laughs> ใครจะบอกว่าเราเล่นเรดเฟรมอยู่ก็ช่างแต่ถ้าเกิดเราเข้าร่างเพอร์เรดเนี่ย <laughs> อาจจะกลายเป็นก้อน gundam แทนกัน
まあ。
มาอีกสักรอบ ตอนนี้ได้มีการอัพหุ่นที่มันเคยมีอยู่ในเกมอยู่แล้วแต่ว่ามุกเดียวกับอีฟีดอมครับอย่าง Exia ต้องพูดได้ถูกคือ Sabrisis เวอร์ชันอะไรที่มันมีขายเฉพาะที่จีนในเกมพี่จีนก็จะพิเศษเอาเข้ามาแล้วก็ย้อมเป็นหุ่นตัวใหม่ไปเลยแทนที่จะทำเป็น skin ขายนะครับและที่น่าสนใจก็คือตัวหุ่นมันมีโหมดที่ในเกมของพี่จีนเนี่ยยังไม่มีในตัว Exia เก่าๆหรือไม่ว่าร่างไหนๆนะครับถ้าเกิดอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งแล้วกัน
では。
พักผ่อนพักผ่อนพักผ่อน ทีนี้ก็รอว่าตัวแอเรียลจะมาใน patch หน้าหรือเปล่า patch นี้ก็ปล่อยมาเกือบครบหมดทุกตัวละมี3ตัวแล้วมั้ง
超一流のジャンク屋に不可能はねえ。
เอาเลยแสดงพลังของตั้งทีมให้เขารู้
壊れる前に出て、少しでも有利な状況を。
แปะเอา โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแจมมีแจม อุ้ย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 อยู่ดีๆตะลุมบอลเฉยเลยตะลุมบอลเฉยเลยฮะ ยังหลอดแดงไม่มา ไวไวไว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนอะไรยิงหลัง เฮ้ย บังอาจบังอาจบังอาจทำมาชักดาบใส่ ยอดนักดาบ ตีแด่ เอ้ยเจอพลังยานเข้าไป เดี๋ยวนี้ต้องว่าละ อันตีแล้วอีคามิว อันตีแล้วฮะอุ้ยไม่โดน ไม่เป็นไรโอ้ยพลังเลฟเฟลโอเวอร์คัทเปลี่ยนชื่อแล้วไม่เอาก็อดฟิงเกอร์ละเดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวซ้ำงั้นก็เอานี่ไปเลย
こん
ไม่แน่เอ้า
ちかま
ปาดได้ถึง2เหรอ แปะ เร็วเร็วรีบลงมาเร็วรีบลงเร็ว ขอใช้พลัง ทุ่มเอาทุ่มไปไหนกูเนี่ยแม่งยังไม่มีใครให้ทุ่มเลย ตีเอาติดขอบ เรียบร้อยเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนาทีนาที ทุ่มแม่ง เร็ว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 นิดเดียวนิดเดียวแล้วจะไปมันอะไรมายิงหลังกูเนี่ยอ๋อฮิเวเล่ ยังไม่หมดยังไม่หมดเร็ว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  ทุ่มแม่ง เอายานข้ามไปแดกเรียบร้อยแล้ว ยังดูเด็ดเผ็ดมันไม่พอ หมายถึงเล่นร่าง Power Red เนี่ย แต่นี่ก็อยู่ได้นานแล้วนะยังไม่กลับเข้าร่างเดิมเลย
まあ。
งั้นก็เดี๋ยวเราไปปิดท้ายคลิปกันดีกว่าครับ โอเคครับ ก็จบไปสำหรับตัว Astray Red Frame Flight Unit นั่นเป็นการหยิบยืมมาจากในเกมหลัก แต่ว่าทำให้แตกต่างด้วยการที่เราสามารถเล่นล่า Power Red ได้ไปอีกแบบหนึ่งนั่นเองครับสำหรับในคลิปหน้าก็บอกไปในระหว่างคลิปแล้วว่าเราจะทำหุ่นตัวอะไรต่อเผื่อใครที่ไม่ได้เล่นเกมนี้หรือว่าตามดูผ่านๆก็บอกเลยแล้วกันว่าเป็นหุ่นจากภาคใหม่ล่าสุดแค่นี้พอแค่นี้พอ ใครที่อยากจะให้รีวิวหุ่นหรือว่า request หุ่นอะไรก็สามารถส่งกันมาได้หลังไมค์เช่นเคยไว้เจอกันใหม่ข้างหน้าเมื่อมีโอกาสครับสวัสดีครับ